น้ำอ้อยคุณดีแท็ก วันนี้เป็นวันรวยรวยเฮงเฮงนะคะ เอฟ ซี ทุกคนใช่ค่ะ วันนี้ก็ป้าท้ายบ้านก็จะเฮงเฮงรวยรวย ทุกคนนะคะที่ ไปทาง วัดบ้านเดือกลับมานะคะได้เลขเยอะมากนะสิ ก็ซื้อไว้เยอะ แต่ไม่รู้ว่าเราก็มาเสี่ยงดวงกันนะ ว่า เราจะถูกหวยหรือเปล่าอู้ยน้ำเต็มไวจังเลย เต็มแล้วเต็มโอ่งแล้ว ดูมะเขือลูกยักษ์คงจะเป็นมะเขือลูกใหญ่นะคะสิ ฮะ ไปไปไปย่า ย่า ไปปีเราตลาดซื้อเครื่องก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ลมแรงมาก ปิดน้ำ ป้าที่บ้านมองเห็น มองเห็นมาตรงนี้นะคะสิ ว่า เดินออกมานะ ฮอตมอส มองไกลๆโหสวยมากเลยนะ สวยสวยสวย ถ่าย เอฟ ซี มาดู ฮอตมอสไม่น่าเชื่อนะ ว่าจะออกดอกเร็วขนาดนี้ สวยแล้ว มองไกลๆก็ สวยนะสิ อ่านี่นะ สวยไหมคะ เอฟ ซี สวยมากเลยเนาะ สวยจริงๆมองมองมองมา มันสวยงามนะคะตี คุณแม่สุซานสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าท้ายบ้านขยันมาก แข็งแรงมากค่ะอายุยืน ร้อยปีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ อืม สวยมากดูสิ ฮอตมาก สวยมากเลยนะคะ ตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้วแล้วป้าท้ายบ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะพี่จ๋า สวยสวย สวยไหมคะ เอฟ ซี เดินชมสวนดอกไม้บาน สะพรั่ง สวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี ไป นี่ยิ่งทุ่งนี้ยิ่งสวย
ผ้าถุงงามอยู่นะลุงอยากมาใส่ก้อย
แสดงว่าถ้าได้น้ำได้อย่างนี้
เราเราว่าจะแกงดอกไม้เห็นดอกไม้ในกระสอบนะอยู่ในกระสอบนะแกงดอกไม้ตอนนี้
อืม
ก็ได้ทำมันจะได้ เมื่อกี้เห็นแล้วนะเมื่อกี้โพส หลังร้านป้าข้าวสาร
เพราะว่าอันนี้มันเป็นไข่น้ำเต้าแต่ว่า
ใส่น้ำเต้าเนี่ยเขากินนอกอยู่บ่
บ่ได้
ไม่ได้หรอบ่
ต้องกินดอก
แล้วก็กระบอกคือไม่เคย
คันสิกินแท้ก็กินได้อยู่แต่เพิ่นบ่ค่อยกินกัน
คือว่าไม่เคยกิน
อืม
ครับ
ไม่ค่อยกิน เป็นไม้ประดับ
โอ้คุณลุง
อ้าวแล้วไม่โทษว่าเขาพูดเอามานะ
โอ้ยเอามาอย่านั่งเนี่ยเนี่ยเอามาเนี่ย
โอ้ยคันนี้ก็เอามาเลยคันเพิ่นสิเอามาเอามาเลยเอามาตื่มกัน
มันได้น้อยบ่
มันมีต้นหนึ่งนะปลูกไว้หลังบ้านฮะ
โอ้ยเอามาแกง
ฮะ
เอามาแกงหน่อไม้ตอนเทน
โอ้ได้เลยมันเหลือแต่ลำตอนนี้นะ <laughs>
ไอ้พวกมันเอามาแกง
รอมันจะรอดไม่รอดอยู่ฮะ โอ้ยถ้าทางคุณลุงดูแลแบบนี้เนี่ยโอ้ยหายห่วงต้นไม้เฮาอยู่หน้านี่ มาตรฐาน
ก็อย่างที่เจ้าดูแลนะเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่าง
โอ้ครับผม
ต้องงงของเจ้าดอก การ์ดิเนอร์หนึ่ง เจ้าอะไรการ์ดิเนอร์ รู้จักว่าตำแหน่งการ์ดิเนอร์ใคร
โอ้ยากแล้ว
หัวหน้าคนสวน
ว่าโอ้
การ์ดิเนอร์คนสวน
ครับผม ตอนอยู่โรงแรมเพิ่นว่างสั้นบอกคุณลุง
แมน
โอ้ผมบ่รู้เรื่องเลยคุณลุง ผมว่าดินเนอร์ดินเนอร์ผมว่าโอ้ไปนั่งไปนั่งโต๊ะจีนอยู่ไสเนาะ
กา การ์เด้น เรียกการ์เด้นการ์เด้น
บอกกะเรียกโอ้
การ์เดนเนอร์
ได้ยินเลย
การ์เดนเนอร์
ได้ยินว่าดินเนอร์ดินเนอร์อยู่เห็นแต่เพิ่นนั่งโต๊ะจีนกันนะตลอด มื้อนี้ลมพัดแรงครับหนาวเริ่มหนาว
การ์เดนเนอร์
โอ้ ก็ถือว่าเป็นการ
วันนี้มีคลิปเยอะ ถ่ายเมื่อคืนเยอะ
ต้นไม้
ยังไม่ลงอ่ะ
ในช่วงหน้าแล้งครับก็ จะ ต้นไม้ก็ทำให้ได้น้ำมันแห้งไปตามธรรมชาติ นะครับ
สลัดใบ
ครับ ช่วง
สลัดใบเสร็จสุดท้ายตาย
ใบ โอ้ครับผม ก็ต้องไปเติมน้ำเข้าไป
มันอ่อนมันก็ตาย
ตามช่วงบางจังหวะเวลานะครับก็สลับ รดบ้างไม่ลดบ้าง
เอาไว้ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ลด
ส่วนมากแล้วเนาะ
ครับบอกว่า ลดบ้างไม่ลดบ้างไม่ลดเลย
อ้าวหมดเลยบาทนี้ไม่เหลือเลยบาทนี้
นึกว่าย่าชิสร้างแต่ภาพ พอเรามาปุ๊บทำทีมาลด ลดน้ำไปด้วย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะค่อยไม่ห่วงค่อยหรอกค่อยห่วงกล้อง ค่อยรถทุกมื้อเลยค่ะไม่รถทุกมื้อมันก็ตายแล้วค่อยบอก ค่อยรถทุกวันน่ะลุง
เนี่ยเดี๋ยวก็สุดแล้วต้นไม้นะ
ครับผม ความจริงเขาก็ไม่ได้ต้องการน้ำเยอะเนาะเขาต้องการเพียงแค่แค่หล่อเลี้ยงแค่โอเคเหมือนกับระบบน้ำหยดนะครับเนาะ ที่เราลดแต่ละครั้งส่วนมากก็น้ำหยด
นายพันนะคะก็ ดูนายพลรดน้ำต้นไม้สวก็ถ่ายคลิปนะคะ
ก็ในส่วนของลุงช่างเนาะ ครับนะครับ เราอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับนอกจากจะได้
ก่อนออกเดินทาง กลับ
ดูแลพี่น้องนะครับ
ไปกรุงเทพ
ยูทูบเบอร์เราแล้วเนาะ แม่บอชี
แมน
ครับก็ยังดูแลต้นหมอกต้นไม้หลายสิ่งหลายอย่างครับ
แมน
ก็ต้องขอกราบขอบคุณลุงช่างป้าตุนผักไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม ขอให้ท่านเออมื้อนี้วันอย่างนี้
วันที่สิบหก
วันนี้รวยรวยรวย
ให้ ให้ขอให้ป้าแตนรวย
ครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะ
แมนให้เข้าประเทศ
ให้มีโชคมีชัยให้มีโชคมีลาภ
ให้มีโชคมีลาภ
ครับสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
อ่ะพี่ลาบบอกมานี่
ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
อ่าโชคแล้วมื้อนี้
ฮะ
วันที่สิบหกลุง
พี่ลาบ